สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านทุกวี่ทุกวันไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วันนี้ก็หลายต่อหลายประเด็นกันเลยทีเดียวเชียวครับท่านทั้งเรื่องของการจะตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมครม.หนูหนึ่งครับท่านหรือว่าอนุทินชาญวีรกุลอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หลายพรรคการเมืองครับท่านยกมือแล้วเนี่ยส่งประกวดอนุทินเป็นนายกครับท่านโหวตแบบเสียงดังฟังชัดกันเลยทีเดียวพรรคประชาชนก็ไม่มีแตกแถวครับท่านลุ้นตัวโก่งนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีจะออกมาหน้าไหนควบคู่กับไปกลุ่มม็อบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เพ่นพ่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรบ้างจ๊ะมันก็เกิดการละเกะละกะนะครับท่านผู้ชมหลังจากมองสายตาปัดไปข่าวนั้นข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับอะไรจ๊ะเนี่ยผลโพลนะครับท่านเอาละเว้ยเฮ้ยนะเนี่ยเพื่อไทยรอบหน้าทำไมจ๊ะเนี่ยเฮ้ยดุสิตโพลหรือที่ไหนโพลแล้ววะเนี่ยออกมาสำรวจนะครับท่านผู้ชมรอบหน้านะเนี่ยพรรคประชาชนพรรคส้มเขาจะต้องมาเป็นอันดับ1อันดับ2หรอจ๊ะเฮ้ยยังไม่อยากเลือกใครนะครับท่านผู้ชมอันดับ3หรอจ๊ะเนี่ยภูมิใจไทยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมพรรคเพื่อไทยตกสำรวจนะเนี่ย1 ถึง 3นะครับท่านผู้ชมผมก็มองเข้าไปเฮ้ยฉะนั้นนะเนี่ยเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนจะต้องนำชนะแบบขาดแน่นอนกันเลยทีเดียวเชียวตกลงเป็นยังไงบ้างจ๊ะขาดจริงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ขาดที่ว่านี้โอ้ย ตอนเลือกตั้งไม่ใช่ตอนนับคะแนนช่วงแรกๆครับท่านสักประมาณ11กว่าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยผมก็ดูไว้เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยมึง136กว่าเนี่ยอีกพรรคนึงละจ้ะเนี่ย927นะครับท่านผู้ชมชิบหายทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะตก 4,000 เลขหน้าไปครับท่านไก่อันนึงนะเนี่ยประมาณ 1,000 2,000 นะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยแพ้แน่ๆแล้วใช่ไหมหลังจากโพลออกมาบอกเนี่ยเพื่อไทยไม่ติด1 ใน 3นะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งรอบหน้ายุบสภาตอนนี้พรรคประชาชนชนะโด่งทันทีแต่อันนี้ยังไงวะเนี่ยเนชั่นมาอีกแล้วครับท่านเพื่อไทยนำโด่งนะเนี่ยทิ้งคะแนนนำห่างคะแนนทิ้งห่างพรรคประชาชนเลือกตั้งซ่อมเชียงรายสรยุทธ์ส่งประกวดมาชั่วคู่ชั่วยามแต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะอัปเดตไปแล้ว มาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยนำพรรคประชาชนทิ้งห่างเกือบหมื่นคะแนนเลือกตั้งซ่อมเชียงรายเขต7อันนี้ข้อมูลยังไม่อัปเดตล่าสุดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้อมูลหาได้ตอนนี้ก็ 44 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างเกือบหมื่นคะแนนหมายเลข1สง่าพรหมเมืองพรรคเพื่อไทย 18,000 กว่าพรรค2ล่ะจ๊ะเบอร์2นายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพรรคส้ม 9,000 กว่าตอนนี้ก็น่าจะติดตามนะครับท่านผู้ชมคะแนนจะเป็นอย่างไรครับท่านแล้วมาถึงตอนนี้เว้ยเฮ้ยใครจะตั้งครม.ใครนั่งตรงไหนตรงนี้บ้างนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะรังสิมันต์โรมก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมเราไม่ใช่ผู้จัดการรัฐบาลหรืออะไรประมาณนี้หลายคนก็บอกเนี่ยสุดยอดมากรังสิมันต์โรมยกมือเสียงดังฟังชัดเต็มเสียงกันเลยทีเดียวในการอะไรจ๊ะเฮ้ยอนุทินเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมแกก็ออกมาบอกประมาณนี้ว่าแกนั้นไม่ได้เป็นผู้จัดการรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมยังไงก็สุดแท้แต่ครับท่านแต่คนนี้ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับท่านถึงกับเดือดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเอาคนในเครือข่ายปราสาทสีฟ้าซึ่งก็น่าจะหมายถึงบุรีรัมย์เปล่าวะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกินเน่าจะโหยหวนชวนออกมานะเนี่ยกลางวงครม.ทันทีวิโรจน์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะวิโรจน์ก็ออกมาบอกประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนประมาณว่าท้อใจหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าจะออกมาคัดค้านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นกระทรวงยุติธรรมจาก สายของปราสาทสายฟ้าหรือก็น่าจะบุรีรัมย์นี่แหละเนี่ยมันจะส่งกลิ่นคะคุ้งนะครับท่านผู้ชมกลิ่นที่ว่านั้นก็ไม่รู้กลิ่นมาดามหอมชื่นใจหรือว่ากลิ่นยังไงคัดคะคุ้งออกมาจาก กลุ่มครม.นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ต้องเลื่อนหาข่าวนะครับท่านก็ปรากฏว่าเจอจริงๆอ้าวพี่วิโรจน์ของผมครับท่านวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะเนี่ย หลังไว้ใช่ไม่ใช่ไว้ใช่ลืมไปเลยนะเนี่ยเขาเคยไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมหลังจากการเลือกตั้งใหม่ๆเฮ้ยหนูฟังไว้ถามทำไมวะผมไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่เนี่ยต้องมาเป็นฝ่ายค้านนะเนี่ยจะได้ลิ้มรสซะบ้างนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ๊ะภูมิใจไทยวันนี้หรอจ๊ะหลังจากยกมืออนุทินเป็นนายกเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าไม่มีในข่าวครับท่านดักทางโผครม.รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมสายตรงคนบุรีรัมย์หรือไม่ใครจ๊ะเนี่ยวิโรจน์ครับท่านค้านตั้งรัฐมนตรียุติธรรมสายบุรีรัมย์ชี้โยงเครือข่ายสวสีน้ำเงินขู่ร้องปปช.สอบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสอบได้ไงวะเนี่ยยกมือมากับมือเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องยกมากับมือสิวะ แล้วถ้าหากตั้งล่ะจ้าพลตำรวจโทอะไรสักอย่างเนี่ยนั่งยุติธรรมกินเน่าจะโชยอ๋อกินที่ว่ากินเน่าอ่ะครม.อนุทินก็จะมีกลิ่นนี้ทันทีนะครับท่านผู้ชมแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันว่ะก็ข่าวมันมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ต้องเอามาข่าวนี้ก่อนครับท่านสวนดุสิตโพลส่งประกวดมาเผยหากเลือกตั้งวันนี้ประชาชนยังเทคะแนนให้พรรคประชาชนนี่เอ้ยเดี๋ยวมันต้องไอ้นี่ก่อนว่ะเอาไว้ชาวบ้านดีกว่านะครับท่านผู้ชมประชากรทั้งหลายนะเนี่ยเลือกที่จะกาให้พรรคส้มนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนผิดพลาดครับท่านลงไปกับชาวบ้านชาวช่องจริงๆสวนดุสิตโพลส่งประกวดเผยหากเลือกตั้งวันนี้เฮ้ยวันนี้ก็มีเลือกตั้งที่ไหนวะเชียงรายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยชาวบ้านชาวช่องประชากรทั้งหลายยังเทคะแนนให้พรรคส้มส่วนภูมิใจไทยเหรอจ๊ะเนี่ยมาเป็นอันดับที่2แซงเพื่อไทยคะแนนเหลืออะไรวะเนี่ยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยตามหลักมันก็ต้องแพ้ไม่ใช่เหรอวะเพื่อไทยนะเนี่ยที่ไหนจ๊ะเนี่ยเชียงรายนะครับท่านผู้ชมหลังจากเห็นสรยุทธ์แชร์ข่าวมาครับท่านผมก็ว่ะเฮ้ยใช่เฮ้ยทำไมกูลืมเรื่องนี้ไปวะเนี่ยวันนี้มันมีเลือกตั้งซ่อมนะครับท่านผู้ชมพอสักพักเห็นโพลเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยมึงแพ้แน่ๆสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะเฮ้ยคะแนนนำเป็นหมื่นกว่าๆได้อย่างไรนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตากันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าก็อนุทินต้องเป็นนายกนะครับท่านเอ้ยเป็นนายกเปล่าวะพรรคส้มก็มาอันดับหนึ่งอะเนี่ย อันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งแรงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน ร้อยแรงม้าเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีพลังเฉื่อยต้านเลยครับท่านมาเป็นที่หนึ่งในโพลสุดท้ายยังไงบ้างจ๊ะเฮ้ยทำไมยังไม่ชนะวะเนี่ยหรือว่าผมเห็นไปนะเนี่ยมันมีเหตุการณ์หรือเปล่าทำไมถึงนับคะแนนอ๋ออาจจะมาปลายๆนะครับท่านผู้ชมแต่ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะนับคะแนนเสร็จไปแล้วครับท่านว่าไม่รู้ไอ้ทำผือดีเอาอีกโพลนึงอะเมื่อกี้ดุสิตหรือเปล่าวะอันนี้ซุปเปอร์โพลบ้างเผยประชากรส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมให้เปิดด่านชายแดนเขมรระบุยังไม่เชื่อมั่นไอ้พูดอะไรวะเนี่ยผู้นำเขมรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นโพลออกมาครับท่าน นิด้าโพลแล้วทำไมกูเจอโพลเยอะจังวะวันนี้เผยประชากรนะเนี่ยมองรัฐบาลเสียงข้างน้อยของอนุทินนายกเนี่ยจะทำงานยากเชื่ออยู่ครบ4 เดือนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะอยู่ไม่ครบได้อย่างไรนะเนี่ยร่วมประสานยกมือกันโหวตก็ต้องไอ้นั้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมมันจะอยู่ไม่รอดผือวะเนี่ยแต่อันนี้เพื่อไทยนำโด่งทิ้งคะแนนห่างคะแนนทิ้งห่างประชาชนพรรคไอ้พรรคส้มเลือกตั้งซ่อมเชียงรายแดงก็นำ เป็นอย่างไรต่อทีนี้ ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนำเฉพาะเชียงรายเป็นอย่างไรต่อวะเดี๋ยวพอทั้งภาคก็เนี่ยนำชนะเฉพาะภาคนี้ชนะเฉพาะตรงนั้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แม่มันก็เหลือทนกันเลยทีเดียวเชียวครับท่านเฮ้ยแล้วใครบงการเหรอจ๊ะเนี่ยทักษิณก็ยังอยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมชวนหลีกภัยเดินต๊อกต๊อกต้อยต้อยนะครับท่านผู้ชมเดินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมาตลอดหลายปีขนาดแค่ภาคใต้แม่มึงเอ้ยตอนนี้ก็ยังคงเหลือไม่กี่เสียงแล้วนะครับท่านผู้ชมทักษิณครับท่านจากดูใบส่งประกวดมาก็ได้เต็มไม้เต็มมือนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหรอจ๊ะก็จะต้องสรรหาหัวหน้าประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับท่านผู้ชมก็มีเสียงล่ำลือไว้เฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นจะมาเป็นคนนี้จะมาเป็นนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมแต่ก็ลือสนั่นกันว่าชวนหลีกภัยจะมาเป็นครับท่านมาเป็นแล้วได้อะไรไม่จ้าบอกไม่ได้เหมือนกันว่ากูก็เดินมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเลิกคนดีการเมืองคนดีนะครับเราต้องไม่โกงเราต้องเป็นคนดีเนี่ยผมจบมาแล้วผมก็ไม่ทำงานอย่างอื่นเลยผมก็เข้าไปเป็นอะไรว่านักการเมืองคนอื่นก็ถามนะเนี่ยทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแกก็เอามาเล่าครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ้าเล่าไม่มีปัญหาผมก็เสือกหูดีไปได้ยินนะครับท่านผู้ชมและสลัดออกจากหูไม่ได้ด้วยครับท่านก็เป็นที่โอ้ยอัปปีหูเหลือเกินกันเลยทีเดียวด้านเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้โฆษกเพื่อไทยทำงานบ้างหรือเปล่านะเนี่ยโผล่ออกมาบ้างมาแล้วจากบุ๊กดนุพรชี้จี้พรรคส้มถามว่าเฮ้ยถามภูมิใจไทยให้หน่อยซิช่วยไปกิจภูมิใจไทยหน่อยนะเนี่ยผมจะตั้งรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยแล้วก็คมนาคมวันยุ่งคดีเขากระโดงหัวสวแล้วก็เฮ้ยไปช่วยสกิดพรรคไม่ใช่ช่วยไปบอกพรรคสีน้ำเงินสอยเอ้ยอะไรวะพรรคภูมิใจไทยหน่อยสิว่าเฮ้ยให้ช่วยไปสกิดสวสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนั่นเนี่ยจะไปอย่างไรต่อเกิดอะไรขึ้นจ้าไอติมไม่ทนว่ะหลังจากเมื่อวานนี้ผมก็เห็นข่าวไอติมนะครับท่านผู้ชมไอติมพนิษฐ์หลานอภิสิทธิ์ครับท่าน รับคำท้าใครวะเจตโทนวนิกอะที่ท้าชกช่อพนิกา เจตมันท้ายังไงแล้ววะ เนี่ยพรรคส้มเนี่ยเก่งจริงเก่งจริงมีเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันวะเอาลำนี้แล้วกันเนี่ยพรรคประชาชนพรรคส้มเว้ยเฮ้ยเก่งจริงแล้วเนี่ยมากันทั้งพรรคเลยผมรออยู่อะไรประมาณนี้ที่ไหนวะถกไม่เถียงว่ะตอนเสร็จรายการแล้วนะครับท่านผู้ชมพิธีกรก็จะโงกหน้ามาแต่ว่าเผอิญ รายการของเราลานจอดไม่เยอะขนาดนั้นเจดก็ยังท้าอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ท้าไปถึงไอติมด้วยหรือเปล่าแต่ไอติมก็รับคำท้าเจดครับท่านแต่นั้นก็ช่างไปก่อนไอติมมาแล้วซัดเดือดนะเนี่ยบุ๊กดนุพรผมให้ไปคุยภูมิใจไทยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเดือดถามอัปเดตข่าวสารบ้างไหมอัปเดตนะครับท่านผู้ชมอัปเดตว่าเนี่ยสสรไม่ได้มาจากพรรคประชาชนชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ออกมาซัดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไอติมก็เดินสายออกรายการเพื่อที่จะบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมีอะไรต่อไหมวะก็ยังไม่มีอะไรที่น่าจดจำนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำรวจข่าวเพิ่มเติมนะเนี่ยเดี๋ยวพรรคส้มก็จะต้องอันดับหนึ่งในโพลนะครับท่านผู้ชมมาแรงแซงทุกโค้งกันเลยทีเดียวเชียวครับท่าน แล้วก็เลือกตั้งซ่อมเชียงรายเพื่อไทยนำเป็นหมื่นนะครับท่านผู้ชมก็อัปเดตข่าวสารอย่างรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็มาเจอเขาคนนี้อีกแล้วว่ะทำไมกูต้องเจอเขาคนนี้อีกแล้ววะใครล่ะจ้าเนี่ยพี่ตู่จตุพรครับท่านมาอีกแล้ว ไม่รู้มันมาอีกแล้วหรือว่าผมสะบัดตาไปเจอว่ะเนี่ย จตุพรมาอีกแล้วเพิ่งรู้โทษเด็ดขาดต้องติดเรือนจำคลองเปรมไม่ใช่พิเศษกรุงเทพเผยเป็นความรู้ใหม่ กับระเบียบราชทัณฑ์อะไรประมาณนี้แหมความรู้จะเก่าจะใหม่ไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมขนาดเครื่องบินเจ็ตเติมน้ำมันเท่าไหร่เราก็ยังไปรู้ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเติมน้ำมันมากเกินไปน้อยเกินไปทำไมวะไม่รู้เหมือนกันว่ากูเติมทีละ500ไงเขาจะเติมทีละ 8,000 ไม่ได้มันผิดปกตินะครับท่านผู้ชมเหมือนประหนึ่งดุดว่าเนี่ยขาด10ล้อขับ10ล้อเติมทีละ120นะครับท่านผู้ชมอีกคนนึงล่ะจ้าแม่กูเติมที 8,000 นะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ยังนั่งนึกอยู่เลยแล้วว่า10ล้อแม่งเต็มถังมันเท่าไหร่วะเนี่ยก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้ครับท่านแล้วก็ยังไงต่อจ้าก็ต้องเลื่อนมาเจอข่าวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว search อีกทีว่าเลือกตั้งซ่อมเชียงรายเขตไหนแล้ววะเนี่ยมาอีกแล้วนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมเชียงรายสง่าเพื่อไทยขึ้นนำสุทัศน์พรรคส้มกว่าครึ่ง ก็เขต7ว่าเชียงรายผ่านไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮ้ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรนะเนี่ยเพราะว่าผลโพลออกมามันตรงกันข้ามนะครับท่านผู้ชมแล้วมีอะไรต่อไหมจ้าทีนี้ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับท่านเจออีกแล้วสวนดุสิตโพลพรรคประชาชนคะแนนนำหากมีการเลือกตั้งแต่เมื่อกี้แพ้อยู่อ่ะลองลงมาภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมผมก็เลื่อนผ่านไปเจอไว้เฮ้ยนักวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่านักวิชาการนักวิชาเกินครับท่านอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลหรือเปล่านะเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยเลือกตั้งรอบหน้าถามทำไมอะไรอีกแล้ววะเพื่อไทยจะได้ประมาณ 5-60 นะครับท่านผู้ชมแล้วมัน 5-60 หรือยังจ๊ะบอกยังนะครับท่าน เอ้ย ก็ผมได้ยินมาทุกยุคทุกสมัยเหมือนกันนะเนี่ย มันจะน้อยลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาจนถึงวันนี้ เดี๋ยวต้องเปิดนี่ก่อน เลือกตั้งซ่อม ส่วนดุสิตโพลเผยเลือกตั้งวันนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็เถียงกันอลวนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่มีเวลาไปดูเขาเถียงกันด้วยครับท่านเฮ้ยไม่ใช่สิว่าพรรคนี้จะต้องชนะว่ะเฮ้ยไม่ใช่สิว่าเฮ้ยพรรคนี้ต้องเป็นที่หนึ่งในไหนวะในโพลนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงข้างบ้านก็เข้าไปคอมเมนต์กับเขาด้วยเฮ้ยทำไมกูไม่ได้มีคนมาสำรวจบ้านของเขาเลยนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงข้างบ้านส่งสารมาแบบนี้ครับท่านผมก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกเขายังไงดีนะเนี่ยแล้วก็บอกเขาว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างไปถอนเงินจากบัญชีหรือยังป้าเขาก็บอกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่พันไม่รู้จะไปถอนพันผือนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View Shop ก็จะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านแอลมอนด์หลายคนถามปีนไปเก็บมาเองหรือเปล่าจากป่าหิมพานต์เลยหรือไม่โอ้ถ้าบอกว่าใช่มันก็จะดู โกหกกันเกินนะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่าน หมึกหยองนะครับท่านผู้ชม150 กรัม150 บาทครับท่านมีอีกมากมายหลากหลายนะเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ drip นะครับท่านมีทั้งแบบรับประทานครับท่านแล้วก็แบบหยอดนะเนี่ยช่วยให้ท่านนั้นหลับได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลับอยู่แล้วก็หลับได้ดีขึ้นครับท่านสางปัญหาลดความเครียดได้นะเนี่ยก็ add ไลน์ไปสอบถามได้นะครับท่านผู้ชมปรึกษาได้ตรงนี้ครับท่านก็ขอบคุณอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวทีนี้ก็ ว่ะช่วงนี้ก็เริ่ม มีการถามนะเนี่ยเฮ้ย ใคร ความเหมาะสมหรือเปล่ารัฐมนตรีคนนั้นรัฐมนตรีคนนี้ไอ้เรื่องเปิดด่านนั้นเนี่ยมึงจะเปิดกันหรือยังหรือจะยังไม่เปิดนั้นเนี่ยด้านหนึ่งก็บอกเฮ้ยเปิดไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวกูมาก่อม็อบเดี๋ยวมึงชิบหายใบป่วนนะก็ท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งก็ตรงข้ามกับอันแรกครับท่านส่งผลให้เหมือนกับว่าได้ยินผ่านหูแวบๆว่ะ อนุทินเดือด บอกนะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นรัฐบาลเก่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไปข่าวว่าจะปิดด่านอะไรประมาณนี้โอ้ก็ทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะหลายภาคส่วนก็ถามอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วใครจะมาเป็นรัฐมนตรี บ้างอะไรประมาณนี้หลายสำนักทำไมเปลี่ยนตัวกันไปเปลี่ยนตัวกันมาก็ เขารออะไรวะ อ๋อตรวจสอบคุณสมบัตินะครับท่านผู้ชมแล้วคุณสมบัติจะมาเป็นด้วยหรือเปล่าบอกคุณสมบัติไม่มีอันนี้หมายถึงเอ้ยมีข้อบกพร่องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่เฮ้ยอะไรวะธรรมนัสมาแน่นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนล่ำลือมาแบบนี้ครับท่านน่าจะเป็นไปได้สูงที่จะนั่งกระทรวงเกษตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนแรกมีข่าวว่าธรรมนัสจะไปคุมท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ตอนนี้ล่ะจ๊ะเฮ้ยทำท่าว่าจะกลับมาคุมกระทรวงเกษตรต่อนะครับท่านผู้ชม ทำไมธรรมนัสเป็นได้ว่าตอนนี้เงื่อนไขอะไรไปก็ต้องรับก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวธรรมนัสหนีไปครับท่านตอนนี้ก็เป็นที่ผิดหวังของรังสิมันต์โรมหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากที่เฮ้ยเคยอภิปรายนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นเขาเป็นเงาทะมึนทะมึนนะเนี่ยพอบอกไปที่จังหวัดนี้อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ Let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านแลมโบ้เสกสกล10ล้อชนต้องไม่ตายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มจะออกมาเรื่อยๆแล้วว่ะ มีอะไรดีขึ้นไหมผมไม่มีเลยว่ะไอพิชิตชัยมงคลเนี่ยไอ้นักก่อม็อบนั่นเนี่ยยังคง กรมราชทัณฑ์เผยทักษิณชินวัตรครบรอบกักตัวอ๋อไอ้5วันแรกอะไรเนี่ยกักตัวระวังโรครอจำแนกนะครับท่านผู้ชมอาการโดยรวมดีขึ้น วันพรุ่งนี้จะมีญาติมาเยี่ยมผมก็อ่านไปตามตัวอักษรนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็อาจจะดีอยู่แล้วก็ได้แต่พอดีขึ้นนะเนี่ยเหมือนกับตอนแรกไม่ค่อยดีหรือเปล่าวะเนี่ยก็ครบ5วันแล้วตั้ง จับตาเยี่ยมครั้งแรกนะครับท่าน ว่าเห็นไอ้พวกม็อบแม่งก็ไปเฮลเฮลวันเนี่ยที่ราชทัณฑ์นะครับท่านผู้ชมคัดค้านนะเนี่ยการเอาทักษิณขังนอกเรือนจำอะไรประมาณนี้ครับท่านต้องเพิ่มอะไรวะเนี่ยลดชั้นไม่ใช่ลดชั้นลดชั้นนะครับท่านผู้ชมโดนด่าชิบหายวายป่วนกันเลยทีเดียว <laughs> ด่าว่าอะไรบ้างวะ ต้องให้พ่อมึงมาเป็นอธิบดีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ม็อบพวกนี้ก็ไม่ได้มีภาษีอะไรนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าแต่ละตัวแล้วนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยสภาพเหมือนกับว่าถ้าเกิดมาสมัครงานนั้นเนี่ยต้องคัดเลยถามคัดเข้าหรือเปล่าวะบอกไม่ใช่ว่ะคัดออกนะครับท่านผู้ชมดูท่าทางแม่มึงเอ้ยมอซอนะครับท่านผู้ชมตัวดำอย่างกับตอตะโกกันเลยทีเดียวเชียวครับท่าน ไม่รู้จะสถุนสกุลต่ำด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเดินไปตลาดแล้วก็ได้ยินเขาล่ำลือมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เฮ้ยทำไมไม่ใจเย็นๆกันไว้หน่อยนะเนี่ยส่วนอันนี้ล่ะจ๊ะเนี่ย ปลาหมอคางดำอีกแล้วว่ะ โอ้ยพลาดเลยไปพูดปลาหมอคางดำซะก่อนพูดถึงไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเป็นการบูลลี่ก็ต้องข้ามข่าวนี้ไปก่อนครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้มีข่าวหรือว่าเนี่ย ขนทุงขนทองนะครับท่านผู้ชมส่งออกทองคำไปเขมรเยอะเหลือเกินส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งตัวอ่อนตัวอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะแต่ข่าวมันออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ต้องระวังกันเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวครับท่านฝนตกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังคาแทบรั่วครับท่านน้ำตาแทบหลั่งไหลไม่ใช่อะไรวะเนี่ยสาดมาทีนะครับท่านผู้ชมน้ำแทบหลั่งไหลเข้ามาทางประตูหน้าต่างกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ท่านทั้งหลายเป็นหรือไม่ โอ้ยคะแนนก็ยังนำอยู่อ่ะเพื่อไทยเฮ้ยทำไมเพื่อไทยมันนำได้วะ พรรคส้มเขาคะแนนนำนะเว้ยเฮ้ยทุกโพลนะเนี่ยไอ้ข่าวนี่แม่งออกมั่วหรือเปล่าเนี่ยเอามาอีกแล้วไทยรัฐเมื่อกี้นี่เลยว่ะอัปเดตผลเลือกตั้งซ่อมเชียงรายนับแล้ว7เขตนับแล้ว6บอกกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ยังนำก็ยังนำอยู่อ่ะพรรคส้มก็ยังตามอยู่นะครับท่านผู้ชมแม่ผิดที่ว่าครั้งแรกนั้นเนี่ยเลื่อนผ่านไปเห็นแล้วก็เอาแล้วเว้ยเฮ้ย พรรคแดง100กว่าคะแนนว่ะ อีกพรรคหนึ่งละจะ900กว่าอ๋อลืมตกเลขพันข้างหน้านะครับท่านผู้ชมหักหัวเลี้ยวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็ โพลไปสำรวจที่ไหนวะเนี่ยคนเขาถามนะครับท่านผู้ชมมาสำรวจแถวบ้านกูบ้างว่าเป็นนู่นกกต.ก็แนะเลือกตั้งซ่อมสสเชียงรายใช้บัตรประชาชนหมดอายุแอปของรัฐแสดงตัวตนได้ก็สุดแท้แต่มันเหลือเชื่อตรงที่ว่าผมก็ลืมไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เลื่อนมาหลายครั้งนี้ที่ไหนแล้ววะ ศรีสะเกษหรือตรงไหนแล้วไม่รู้อ่ะก็ช่างไปก่อนนะครับท่านเหตุการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวด้านประชาธิปัตย์ก็ยังคงละอุนะครับท่านผู้ชมเวียนว่ายวกวนกับไอ้เทพไทยเสนพงษ์เนี่ยที่ ชวนหลีกภัยเคยไปเยี่ยมในคุกเหรอวะแล้วก็ติดโควิดนะครับท่านผู้ชมดีไม่โดนง่าไปแดกหัวกระบาลก็ออกมาวิเคราะห์นะเนี่ยเฮ้ยไอหัวหน้าประชาธิปัตย์คนเก่านั่นเนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกไอ้นะครับท่านผู้ชมผมเติมให้เฮ้ยประชาธิปัตย์คนเก่าที่เป็นหัวหน้านั้นเนี่ยตอนนี้ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังนั้นเนี่ยเหมือนเศษซากตะโกโตหม้อตอหม้อนะครับท่านผู้ชมแล้วปล่อยให้สามผู้เฒ่าการที่อภิสิทธิ์จะกลับมานั้นจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่ออภิสิทธิ์ลาออกไปแล้วนะเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมคงหมดทางอะไรประมาณนี้ก็ปล่อยให้สามผู้เฒ่านะเนี่ย ชิมรสกับสิ่งปรักหักพังอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ปลักหักพังจริงว่ะก็ตอนนี้ไม่มี ประชาธิปัตย์ไม่อยู่ในพูดถึงเลยว่ะมีอยู่ในอื่นๆนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้โพลนี่ก็เชื่อไม่ค่อยได้ด้วยสิเนี่ยภูมิใจไทยพรรคประชาชนนัดถกแก้รัฐธรรมนูญสัปดาห์นี้นี่ ยันวาระแรกสมัยประชุมสภานี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมท่านว่าจะเสร็จก่อนหรือเปล่านะเนี่ยก่อนยุบสภานะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เสร็จนะครับท่านครึ่งๆกลางๆนะเนี่ยถ้าเกิดผมมองเป็นประมาณนี้เพื่อไทยแนะภูมิใจไทยปัดฝุ่นรถไฟฟ้า40 บาทที่เคยเสนอหลังไม่สานต่อ20 บาทตลอดสายนะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เฮกันแล้วครับท่านสำหรับพรรคอะไรวะเนี่ยภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคส้ม เห็นตอนแรกเขาก็ออกมาโวยๆนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นการใช้งบเกินอัตราหรือไม่นะครับท่านก็เติมไว้ประมาณนี้ก่อน ก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว เรื่องชายแดนก็ยังไม่มีการเปิดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกสักพักจะโดนฮุนเซนแฉหรือเปล่านะเนี่ยหลายภาคส่วนก็ล่ำลือมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บานปลายอย่างไม่หยุดยั้ง สลิมก็ไปถามไพศาลพืชมงคลเฮ้ยคุณไพศาลเป็นไปได้ไหมเนี่ยมีคนวิเคราะห์ไว้เฮ้ยรอบหน้าเพื่อไทยจะเหลือหลัก 50 60 หรือว่าหลัก 10 อะไรประมาณนี้น้อยกว่านั้นโอ้โหทักษิณเขานักปั้นนายกมา 6-7 คนนะครับท่านผู้ชมผ่านรัฐบาลมาชั่วนาตาปีนายกมาเรียบร้อย 6 คนนะครับท่านผู้ชม ขนาดไออยู่ในประเทศนี้ภาคใต้ยังเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านอันนี้เสริมให้นะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการดูถูกกันเกินไปนะครับท่านผู้ชม พิธีกรก็น่าถอดสีเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะดูแล้วควรจะเป็นช่องสลิมนะครับท่านผู้ชม มึงก็ไม่ตอบให้ความหวังกูเลยนะเนี่ยคงจะคิดมาแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำผือดี แต่หากชอบคลิปนี้ครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมผลการเลือกตั้งก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านสำหรับเลือกตั้งซ่อมเฮ้ยทำไมมันตรงข้ามกับผลโพลแบบนี้วะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าต้องจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดี